เรื่องผีผี เรื่องจอมคาถา ประพันธ์โดย ฟ้าใสไอรดา อ่านโดย JANYA LERTPongThai โปรดกดติดตาม Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดตอนต่อไป ขอบคุณค่ะ ตอนที่ สามสิบสี่ ตอน วางแผนชั่ว กำนันโลหิตได้รับการบอกเล่าจากปู่หาญว่าปู่โสมเพื่อนที่เคยเรียนอาคมด้วยกัน ได้มาหาถึงบ้าน และเล่นงานหงพลายของแก จนมันสิ้นท่า และเตือนไม่ให้ปู่หาญก้าวเดินไปในทางที่ผิด กำนันโลหิตไม่เข้าใจว่า ปู่โสมทำอย่างนี้เพื่ออะไร ร้อยวันพันปี ปู่โสมไม่เคยแวะมา แต่เมื่อคืนกลับมาหาและเตือนพ่ออย่างนี้ ทำไมแกต้องมาบอกกล่าวกันด้วยนะ ต่างคนต่างอยู่เป็นดีที่สุดใครจะดีหรือเลวก็ช่างสิ ข้าก็คิดว่าไอ้นี่มันคงมีเหตุผล ที่ทำให้มันมาที่บ้านข้า แต่อะไรเล่าคือเหตุที่จูงใจมันให้มาเตือนข้าแบบนั้นวะ หรือว่ามันกับไอ้คม ไอ้คนจรนั่นเป็นพวกเดียวกัน กำนันโลหิตแสดงความคิดเห็น ปู่หาญหัวเราะหึหึ <laughs> เป็นไปไม่ได้หรอก มันไม่น่าเกี่ยวข้องกัน แต่ไอ้คมมันก็ไม่ธรรมดานะพ่อ เข้ามาอยู่ในหมู่บ้านเราโดยสะดวก ทั้งที่เราไม่อาจรู้ว่ามันอยู่ที่ไหน แต่ฉันมีความรู้สึกว่ามันอยู่ใกล้ๆเรานี่แหละ แต่เราหาตัวมันไม่เจอเท่านั้นเอง มันจะรอดพ้นภูตผี ที่ข้าเลี้ยงไปได้ก็ให้มันรู้สิวะ ข้าไม่ปล่อยมันเอาไว้ ให้เป็นเสี้ยนหนามทิ่มตำหัวใจของเองกับลูกหรอกวะ ขอบคุณพ่อมากที่เมตตาฉันกับลูก ทางที่ดีเราจะต้องหาทางล่อมันให้ออกมา แล้วฆ่าทิ้ง จากนั้นฉันก็จัดการกับหมอลัดดาให้เป็นเมียไอ้เหิมมันซะ นี่แหละที่เราจะต้องทำกัน เราจะต้องให้คนไปเฝ้าหมอลัดดาเอาไว้ด้วยนะโว้ย สบโอกาสเมื่อไหร่จัดการได้ทันที เมื่อไอ้คมรู้ว่าหมอลัดดาถูกโจรจับตัวไป ไอ้คมคงอยู่เฉยไม่ได้ดอกวะ มันจะต้องพรานและออกตามหา เมื่อนั้นเองก็ส่งคนไปจัดการกับมันได้เลย ปู่หาญก็ร้ายไม่ต่างจากลูกเช่นกัน จ้ะพ่อ ฉันทำแน่ และให้เร็วที่สุด สาธุ ขอให้หมอน้ำทิพย์อยู่ด้วยกันเถิด จะได้จับทีเดียวสองคน ฉันจะได้ลากเธอมาขืนใจ <laughs> กำนันโลหิตพูดจบหัวเราะชอบใจ พร้อมกับยกมือขึ้นลูบริมฝีปาก ปู่หาญมองด้วยความพึงพอใจ เกเห็นด้วยต่อความคิดของลูกที่จะฉุดคร่าผู้หญิงมาเป็นเมีย หลังจากลัดดาพักฟื้นร่างกายจนหายดีแล้ว แต่ศักดาไม่ให้ออกไปปฏิบัติหน้าที่ เขาให้เธอพักผ่อนอยู่ภายในวัด และห้ามออกไปไหนตามลำพัง โดยเขาบอกว่าเหลือเวลาแค่หนึ่งสัปดาห์ก็จะได้ออกจากหมู่บ้านแห่งนี้ หญิงสาวใจหายเมื่อรู้ว่าเวลาแห่งการพลัดพรากจากคมใกล้เข้ามาทุกที น้ำทิพย์เธอต้องอยู่เป็นเพื่อนลัดดาช่วยกันทำรายงานเก็บสถิติของผู้ป่วยนะ ชายหนุ่มกำชับทั้งน้ำเสียงและสีหน้า น้ำทิพย์สบตากับเขา เธอร้อนวูบวาบไปถึงทรวงใน และรู้ว่านี่คือเป็นเรื่องของความรักที่ไม่อาจจะหักห้ามความรู้สึกได้ แต่เธอไม่แน่ใจว่าศักดามีใจให้ด้วยหรือไม่ ค่ะพี่ศักดา ระวังตัวด้วยนะ เวลานี้เราไว้ใจใครไม่ได้เลย นอกจากพระเณรและในคมเท่านั้น ชายหนุ่มก้มหัวลงมากระซิบข้างกับใบหูของน้ำทิพย์เบาๆ จากลมหายใจอุ่นๆ ที่เป่าปะทะ หญิงสาวร้อนชาไปทั้งตัว แต่เก็บอาการดังกล่าวเอาไว้ ค่ะพี่ศักดา พรรคพวกของกำนันโลหิตกับลูกชายก็มีอยู่เต็มไปหมดเลย เป็นผู้นำตำบลเสียเปล่า แต่ทำตัวทุเรศที่สุด ชายหนุ่มทำเสียงหยันหยัน ความเกลียดชังในตัวกำนันโลหิตได้เกิดขึ้นทันที เขารู้ว่าผู้ชายคนนี้แสนเลว แต่ไม่มีใครโค่นได้เลย ลูกบ้านซึ่งมีผู้นำตำบลแบบนี้ คงเจอแต่เรื่องเลวร้าย หาความสงบสุขไม่ได้แม้แต่น้อย เราก็อย่าไปยุ่งกับเขาสิคะ พี่ศักดา น้ำทิพย์เราไม่ยุ่งกับเขาอยู่แล้ว มีแต่เขานั่นแหละที่มายุ่งกับพวกเรา โดยเฉพาะกับน้ำทิพย์และลัดดา มันเป็นพวกประเภท หน้าเนื้อใจเสือ พวกเราก็อย่ากินอย่าใช้ของที่พวกมันหาเอามาให้ พี่เราวันนี้เข้มจังเลยนะครับ เอกกล่าวขึ้นมาบ้าง ต้องเข้มสิเอก คนประเภทนี้มันเลวได้ใจเชียวละ เราไม่ควรที่จะให้อยู่ในโลกนี้ด้วยกันด้วยซ้ำไป แต่ว่าเราจะทำอย่างไรได้ ในเมื่อเขามีบุญหนักสักใหญ่ แถมยังร่ำรวยเงินทองอีกด้วย พวกชาวบ้านตาดำๆน่ะ น่าสงสารที่สุด ไปเถอะเอก อีกไม่กี่วันเราก็จะกลับแล้ว อย่าสนใจพวกเขาเลย ครับพี่ สาวๆจ๊ะ รักษาตัวให้ดีนะ อย่าให้ไอ้พวกเลวมากล้ำกลายอีกล่ะ ไปเถอะเอก เราสองคนจะดูแลตัวเองอย่างดีทีเดียวล่ะ ครับคุณน้ำทิพย์ โอเค ไปก่อนนะ บายบาย เอกคว้ากระเป๋าร่วมยาสีดำ คล้องสายลงกับบ่า แบบสะพายแล่ง แล้วเดินตามร่างสูงใหญ่ของศักดาไปทันที สองสาวนั่งมองชายหนุ่มทั้งสอง จนหายลับไปกับสายตา และเธอช่วยกันทำงาน โดยมีเด็กวัดคอยมาดูแลเรื่องอาหารการกิน หลังจากทำงานเป็นเวลานานและพักรับประทานอาหารกลางวัน ความร้อนแบบอบอ้าวทำให้ลัดดาเหนียวตัวอยากจะอาบน้ำซึ่งเป็นความรู้สึกเดียวกันกับน้ำทิพย์ที่เอาหลังมือปาดเหงื่อบนใบหน้าไปมา ร้อนร้อนจริงๆเลย ลัดดากล่าวด้วยเสียงเบาๆเราพักแล้วอาบน้ำกันดีกว่าไหมอาบน้ำหรือน้ำจากบ่อบาดาลหลังวัดใช่ไหมมันยังไม่ค่อยชื่นใจเท่าไหร่หรอกเราไปแช่ที่ลำธารน่ะ เวลาขัดถูร่างกายจะได้สะดวกหน่อย เราบอกตรงๆนะอาบน้ำในวัดรู้สึกเขินยังไงไม่รู้นั่นสิน้ำทิพย์ เราไปอาบที่ลำธารดีกว่าไปกันเถอะไม่รู้ว่าเพราะอะไรสองสาวลืมคำสั่งของศักดาว่าห้ามออกไปจากบริเวณวัดซึ่งจะทำให้เกิดอันตรายเพราะพรรคพวกของกำนันโลหิตมีอยู่มากมายแต่เพียงแค่เจออากาศร้อนๆเท่านั้นสองสาวทนไม่ได้พากันเดินไปที่ลำธารซึ่งอยู่ห่างจากวัดพอสมควร เหตุที่สองสาวเกิดอาการร้อนอบอ้าวจนทนไม่ได้ก็เพราะปู่หาญได้ทำพิธีเผาสมุนไพรบางอย่างเข้าไป แล้วเสกคาถากำกับจากนั้นส่งไปให้สองสาวเพื่อให้รู้สึกร้อนอบอ้าวจนทนไม่ไหวแม้ว่าเป็นเวลากลางวันแต่มนต์คาถายังคงเข้มขลังทำให้สองสาวเกิดอาการเหงื่อการไหลพรากๆ เสียงหัวเราะชอบใจจากบรรดาภูตผีที่ปู่หาญเลี้ยงเอาไว้ประสานเสียงกันเซ็งแซ่จนแกต้องตวาดให้พวกมันหยุด เฮ้ยหยุดกันได้แล้วข้าปวดกบาลเดี๋ยวให้กินข้าวสารเสกซะหรอกเสียงตวาดอย่างปู่หาญเหล่าภูตผีจึงเงียบกริบซึ่งส่งผลให้บรรยากาศรอบตัวเงียบเสียจนกลายเป็นวังเวงชบาลืมตาขึ้นมีอาการงัวเงียหลังจากเผลอหลับไปชั่วครู่พี่หาญดุใครจ๊ะเสียงดังจังเลยไม่มีอะไรหรอกชบานอนต่อเถอะโอ้ ปู่หาญตาโตเมื่อเห็นผ้าขนหนูที่พันรัดรอบทรวงอกของเมียสาวหลุดแล้วล่นลงไปกองอยู่ที่เอว จากที่ตั้งใจว่าจะนั่งสมาธิแกเปลี่ยนใจแล้วโถมเข้าใส่ร่างของหญิงสาว จากนั้นกอดรัดฟัดเหวี่ยงแค่เพียงชั่วครู่ชบาถึงกับสูดปากด้วยความพึงพอใจ เหิมได้รับรายงานจากลูกน้องว่าลัดดากับน้ำทิพย์พากันมาลงเล่นน้ำที่ลำธารเขาเกิดอาการตาลุกใจถึงกับเต้นแรงหันไปเรียกกำนันโลหิตดังๆพ่อได้เรื่องแล้วเราได้ล่อไอ้คมให้ออกจากที่ซ่อนแล้วล่ะพ่อ เออเอ็งไปเตรียมคนให้พร้อมก็แล้วกันรอให้สองสาวนั่นอาบน้ำให้เสร็จแล้วจับไปขังที่บ้านร้างตีนเขาโน่นข้าจะให้คนไปจัดเตรียมไว้ถ้าไอ้คมมันรู้ก็คงจะตามไปเองนั่นแหละเมื่อนั้นละแล้วก็จัดการหมกป่ามันซะ ให้เสร็จสิ้นเสี้ยนหนาม แล้วได้รางวัลเป็นสาวๆเราจะแบ่งกันคนละคนเว้ยความคิดชั่วๆของพ่อเยี่ยมมาก เฮ้ยไอ้ลูกเวรว่าพ่ออย่างนี้ได้ไง ผมขอโทษพ่อล้อเล่นน่ะ ผมว่างานนี้ยิงปืนนัดเดียว ได้นกสองตัวเชียวละใช่ตำบลนี้ไม่มีใครฉลาดเกินข้าอีกแล้วเว้ยไอ้ลูกชาย <laughs> กำนันโลหิตหัวเราะชอบใจกับความคิดชั่วๆของตนเอง นั่นสิถ้าพ่อไม่ฉลาดก็คงไม่ได้เป็นกำนันและโกงค่าตาชั่งพืชผลจากทางการเกษตรของพวกชาวบ้านหรอก <laughs> อ้าวไอ้นี่ชมข้าหรือว่าด่าวะ ชมสิพ่อ คนโง่ย่อมเสียเปรียบคนฉลาดเพราะเราฉลาดถึงรวยกว่าใครๆในหมู่บ้านไงเล่าเออเองมันโชคดีที่เกิดเป็นลูกชายข้า <laughs> งั้นผมขอไปดูลูกน้องว่าจัดการกับสองสาวแบบไหน ดีพ่อก็จะไปรอที่บ้านร้างตีนเขาลุยเว้ย งานนี้โชคสองชั้นรอเราอยู่แล้วสองพ่อลูกผู้ชั่วร้ายหัวเราะประสานเสียงกันได้น่าเกลียดที่สุดความเร็วปรากฏอยู่บนดวงตาของคนทั้งสองที่นรกจงใจส่งให้มาเกิด หลังจากลัดดากับน้ำทิพย์ใส่เสื้อผ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วต่างพากันเดินกลับเข้าวัดทว่าหญิงสาวทั้งสองสะดุ้งช็อกต่อสิ่งที่เห็นก็คือผู้ชายชุดดำสวมหมวกอีโม่งได้กรูกันเข้ามาล้อมรอบแล้วกระโจนเข้าใส่จากนั้นคว้าแขนเธอให้ไขว้กันโดยที่ไม่อาจขัดขืนได้พวกแกเป็นใครช่วยด้วยนะช่วยด้วยน้ำทิพย์หวีดร้องออกมาสุดเสียงอุปกรณ์สำหรับอาบน้ำตกเกลื่อนกลาดพื้นบางส่วนถูกพวกคนร้ายเหยียบจนบี้แบน ไม่ต้องถามห้ามร้องเด็ดขาดไม่อย่างนั้นตายแน่ ชายในชุดดำคนหนึ่งส่งเสียงปรามท่าทางน่ากลัวไม่น้อย ลัดดาใจหายวาบ รู้ว่าถ้าร้องขอความช่วยเหลือ อาจจะไม่มีชีวิตรอด เพราะพวกมันน่ากลัวมาก แต่ก็อดคิดไม่ได้ว่า บางทีอาจจะเป็นพวกลูกน้องของกำนันโลหิตก็ได้ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆ เธอจะโมโหตัวเองมากที่พลาดไปแล้ว ทำให้พวกมันได้เข้ามาทำร้าย ปล่อยฉันกับเพื่อนไปเถอะ ฉันเป็นหมอมารักษาชาวบ้าน ลัดดาร้องขอให้พวกโจรใจโหด หวังว่าการเป็นหมอจะทำให้พวกมันสงสาร แต่เปล่าเลย เสียงหัวเราะประสานเสียงกันดังขึ้น และเสียงของอีกคนดูเหมือนว่าจะเป็นหัวหน้า เสียงมันดังกว่าใคร ลัดดาจับจ้องที่พุงของมัน รู้ว่านูนป่อง ลักษณะท่าทางเหมือนกับเหิมไม่มีผิด